สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับ พบกับผมตั้นใต้โต๊ะคอมนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง 5 สิ่งสุดเจ๋งของ TUF Gaming Gear อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างต้องไปดู มาเริ่มกันที่ข้อแรกครับกับ TUF Gaming ครบทุกอย่างในเซตเดียว ก็ต้องบอกเลยว่า TUF Gaming นะครับเป็นชื่อซีรีส์ที่มีทั้งคีย์บอร์ด หูฟัง เมาส์ แผ่นรองเมาส์ ยังรวมไปถึงเมนบอร์ด การ์ดจอโน้ตบุ๊ก แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่เป็น TUF Gaming เหมือนกันนะครับ ซึ่งในแต่ละซีรีส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ เป็นแผ่นรองเมาส์ เป็นคีย์บอร์ด เป็นหูฟังเนี่ย ยังมีรุ่นแยกย่อยให้เราเลือกใช้กันอีกมากมายหลากหลายรุ่น สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมของงบประมาณ แล้วก็ความสามารถความต้องการการใช้งานของแต่ละคนได้เลยนะครับมาดูในส่วนของการดีไซน์กันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มกันจากของเล็กๆก่อนเลยอย่างแผ่นรองเมาส์นะครับ ก็มาในขนาดที่ 280 คูณ 350 มิลลิเมตรซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่เหมาะสมกับการเล่นเกมเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ใหญ่เต็มโต๊ะ ไม่เล็กจนเกินไป ลากเมาส์สะบัดเมาส์ได้อย่างสบายแน่นอน รวมถึงพื้นผิว texture เนี่ย ผ้าเขาทำจากไมโครไฟเบอร์ครับ ผิวเรียบลื่นน่าสัมผัสนะฮะ อีกทั้งครับลวดลายการดีไซน์เนี่ยเขาทำมาเป็นพื้นคอนกรีตครับ ไม่แน่ใจว่ามาจากพื้นถนนแถวอโศกหรือเปล่านะฮะ ก็มีรอยล้อรถยนต์ด้วยนะครับเนี่ยก็ดูแล้วสมกับความเป็น TUF Gaming ครับ เน้นความแข็งแกร่งดังพื้นคอนกรีต มีล้อรถเหยียบเนี่ยก็ไม่เป็นไรเลยนะครับ รวมถึงการเก็บขอบต่างๆ ก็เก็บมาอย่างเรียบร้อย ไม่มีขอบหลุดขอบลอก ผิวเมาส์แยกจากแผ่นยางแน่นอน อีกทั้งแผ่นยางครับยังทำมาให้มีความหนืดความนุ่ม สัมผัสแล้วค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับ ใครที่ต้องการแผ่นรองเมาส์เนี่ยเจ้า TUF Gaming P3 ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ มีแผ่นรองเมาส์แล้วเราก็ต้องมีเมาส์ด้วยนะครับ กับนี่เลยครับ TUF Gaming M3 เมาส์ Gaming ที่มาในรูปร่างของเมาส์ Ergonomic นะครับ จับง่ายถือถนัดมือมือเล็กมือใหญ่ก็ใช้ได้นะครับ แล้วโทนสีของตัวเมาส์เนี่ยมาในโทนสี Metal Grey ครับสลับกับสีดำไม่ได้เป็น texture แบบเคลือบยางนะครับที่จะใช้ไปแล้วยางละลายยางเปื่อย แต่ texture ตัวนี้นะครับจะเป็นพลาสติกผิวหยาบจับถือได้ไม่ลื่นมือ อีกทั้งตัวเมาส์ M3 เนี่ยยังมาพร้อมกับปุ่มกดที่มากถึง 8 ปุ่มนะครับ ตั้งค่ามาโครอะไรได้ตามใจต้องการกันเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญคือใดๆในโลกล้วน RGB ครับ เมาส์ตัวนี้มีไฟ RGB ปรับแต่งแสงไฟได้ตามใจต้องการอย่างแน่นอนนะครับ มาดูกันต่อครับกับ TUF Gaming H3 หูฟัง Gaming ที่ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ เรื่องการออกแบบดีไซน์รูปทรงเนี่ยเน้นความสบายสวมใส่สบาย แล้วก็ความอึดถึกบึกบึนครับ เพราะว่าโครงหูฟังเนี่ยก็ทำจากอลูมิเนียมเนื้อหนาเลยนะครับ เป็นโครงสีแดงตัดกับตัวหูฟังมองดูแล้วสวยงามลงตัวเป็นอย่างดีเลยทีเดียว และ headband ด้านบนครับเป็นนวมหุ้มหนังหนานุ่มอุ้มโอบกระชับรอบศีรษะสวมใส่สบายอย่างแน่นอน ด้านบนนะครับสกรีนโลโก้ TUF Gaming โดดเด่นเป็นสง่าใครเดินผ่านมาก็รู้ว่าไอ้นี่ TUF Gaming แน่นอน ส่วนดีไซน์ ear cup ด้านข้างครับ ยังทำมาเป็น Texture Brush อลูมิเนียมพร้อมกับโลโก้ TUF Gaming และในส่วนของ driver หูฟังนะครับ มาในขนาดที่ใหญ่ถึง 50 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ให้เบสที่หนักเสียงที่จัดจ้านทรงพลัง และรวมไปถึงตัว ear cup ครับยังมาเป็นหนังที่ทำมาหนานุ่มเก็บเสียงดีสวมใส่ได้กระชับสบายหูแน่นอน และในส่วนด้านหลังตัว ear cup นะครับมี interface ปรับแต่งเพิ่มลดเสียงพร้อมกับเปิดปิดไมโครโฟน และสิ่งที่สำคัญเลยนะครับคือไมโครโฟนเป็นแบบ flexible สายอ่อน ปรับแต่งตำแหน่งไมโครโฟนได้ แต่ว่าไม่สามารถถอดออกมาได้นะครับ ให้เสียงที่คมชัดเคลียร์ใสเหมาะกับการใส่ไปเล่นเกมคุยกับเพื่อนในเกมอย่างแน่นอน และในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับเป็นแบบแจ็ค 3.5 Audio สามารถใช้กับมือถือสมาร์ทโฟน PS4 PS5 ได้เลยนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ TUF Gaming K1 นะครับคีย์บอร์ด gaming ที่ออกแบบมาให้ดูสวยดุอึดถึกบึกบึนปุ่มกดเป็นแบบ Full Key 104 ปุ่มนะครับ มีฟีเจอร์เสริมคือปุ่มหมุนปรับเพิ่ม volume เสียงนั่นเองนะครับ ใครที่ชอบฟังเพลง ชอบเล่นเกมไม่ต้องออกมาปรับใน Windows ให้มันยุ่งยาก หมุนปรับผ่านคีย์บอร์ดได้ง่ายๆ สบายๆ อย่างแน่นอนนะครับ และรูปทรงคีย์บอร์ดนะครับยังไม่เป็นกรอบแบบเหลี่ยมๆทื่อๆมา ยังมีการเสริมสันเข้าไป เพิ่มลวดลาย texture เข้าไป เพิ่มโลโก้ TUF Gaming เข้าไป เสริมความโดดเด่นด้วยไฟ RGB ดูดีดูกี่ทีก็สวยงามนะครับ ซึ่งเรื่องแสงไฟเนี่ยต้องบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ ทั้งปุ่มกดเองแถบด้านข้างเองรวมถึงย้ายไฟแสดงสถานะคีย์บอร์ดนะครับมาไว้ทางขวามือด้วย ถ้าใครชอบไฟ RGB เนี่ยบอกเลยว่าต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ และสิ่งที่พิเศษเลยคือเขาแถมแท่นรองข้อมือมาให้ด้วย เวลาพิมพ์สัมผัสพิมพ์งานนานๆเล่นเกมนานๆเนี่ยจะไม่ได้เมื่อยข้อมืออย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ และข้อที่ 3 ฟีเจอร์ที่รองรับการเล่นเกมสำหรับเจ้าเมาส์ TUF Gaming M3 นะครับบอกเลยว่าเน้นความแข็งแรงทนทาน ปุ่มกดเนี่ยสามารถคลิกได้มากถึง 20 ล้านครั้งกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมี DPI ที่มากถึง 7,000 DPI และ Polling Rate ที่สูงถึง 1,000 Hz นะครับทำให้มันสามารถตอบสนองการเล่นเกมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว และในส่วนของหูฟัง TUF Gaming H3 นะครับ ต้องบอกเลยว่าถึงแม้มันจะเป็นหูฟัง gaming แบบ 2.0 เชื่อมต่อผ่านแจ็ค Audio 3.5 มิลลิเมตรนะครับ มันยังสามารถรองรับระบบเสียงแบบ 7.1 Virtual ได้นะครับ โดยการจำลองเสียงผ่านทางซอฟต์แวร์ Windows Sonics นะครับ หรือว่าใครมี Sound Card ดีๆ Sound Card เจ๋งๆ ที่สามารถถอดรหัสเสียงแบบ 7.1 ได้ ก็สามารถนำมาใช้งานร่วมกับเจ้า TUF Gaming H3 ตัวนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ เปลี่ยนจากหูฟัง 2.0 ธรรมดาให้กลายเป็น 7.1 ได้แบบง่ายๆเลยทีเดียว และคีย์บอร์ด TUF Gaming K1 ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบปล่อยน้ำหรือว่าทำน้ำหกหน้าคอมบ่อยๆนะครับ ต้องถูกใจอย่างแน่นอน เพราะว่ามันเป็นคีย์บอร์ดที่ป้องกันน้ำหกใส่ได้นั่นเองนะครับ รวมไปถึงครับคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยยังมีค่า Memory Profile ครับ สามารถจดจำค่าต่างๆ ได้ไว้ในคีย์บอร์ดเลย ไม่ว่าคุณจะถอดสาย USB แล้วเสียบเข้าไปใหม่เนี่ย ค่าแสงไฟ ค่าปุ่มกด ค่า RGB อะไรต่างๆ ที่คุณตั้งค่าไว้ จะยังอยู่ครบอย่างแน่นอนนะครับ รวมถึงปุ่มกดเนี่ยยังออกแบบให้รองรับ 19 N Key Rover ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่ากดได้ 19 ปุ่มพร้อมกันโดยที่คีย์บอร์ดไม่ลั่นนั่นเอง แต่ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเจ้า TUF Gaming K1 เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดแบบ Rubber Dome แต่ว่าฟีเจอร์ของมันนะครับไม่แพ้รุ่นพี่ที่เป็นคีย์บอร์ด Mechanical อย่างแน่นอนนะครับ และข้อที่ 4 ครับคือการปรับแต่งผ่านทางซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับ อันนี้ไม่รวมถึงแผ่นรองเมาส์นะครับ เอาที่ตัว TUF Gaming K1 ก่อนเลย ตัวนี้สามารถปรับแต่งแสงไฟ ปรับแต่งตั้งค่ามาโครการใช้งานต่างๆ ได้ ผ่านทางซอฟต์แวร์ Armoury Crate นะครับ ตอบสนองทุกการเล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้อย่างแน่นอน รวมไปถึงครับกับเมาส์ TUF Gaming M3 ตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ Armoury 2 นะครับ ใช้ในการปรับแต่งปุ่มมาโคร และก็แสงไฟ RGB ต่างๆ ด้วยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นคุณเล่นเกมแนว MOBA เกม FPS เกมแนว RPG RTS อะไรต่างๆ ครับ ปรับแต่งตัวเมาส์ให้เหมาะสมกับรูปแบบของการเล่นเกมคุณได้ และไฟ RGB บนตัวเมาส์ก็ปรับให้ถูกใจคุณได้ด้วยนั่นเองนะครับ และข้อสุดท้ายครับกับข้อที่ 5 TUF Gaming เนี่ยพูดชื่อนี้หลายๆคนต้องนึกถึงความแข็งแกร่งอึดถึกบึกบึนอันเป็นเอกลักษณ์อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้หมายความว่ายี่ห้ออื่นไม่ได้แข็งแกร่งไม่ได้ทนทานนะครับ มันทนทานก็จริง แต่ว่า TUF Gaming เนี่ยทำความแข็งแกร่งทนทานขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ในระดับ Military Grade หรือว่าที่ใช้กันในกองทัพเลยก็ว่าได้ ทั้งวัสดุทั้งความแข็งแรงทนทานครับ ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า gaming gear ราคาก็ไม่ถูกๆครับ บางคนมือหนัก เล่นเกมแล้วต้องมีการทุบ มีการเคาะ มีการตบโน่นนี่นั่น อย่างคีย์บอร์ดเนี่ยเผลอๆเล่นเกมไปทำน้ำหกใส่ทำน้ำกระเฉาะใส่ มันอาจจะช็อตได้ มันอาจจะพังได้นะครับ หรือว่าเล่นๆไปกวาดโต๊ะลงคีย์บอร์ดกระแทกพื้นปั้ง มันก็อาจจะแตกได้ แต่ว่าตัวนี้ทำมาจากพลาสติกเกรดหนาในระดับ military grade หายห่วงนะครับ รวมไปถึงหูฟังเนี่ยบางทีคล้องคอไว้ลุกเดินไปเข้าห้องน้ำลืมถอดครับ เป็นไงฮะ สายกระชากหูฟังหลุดกระแทกพื้น ตกแตกได้ แต่ว่า TUF Gaming ก็จะมีความแข็งแกร่งที่มากกว่านั้นนะครับ หรือว่าจะเป็นเมาส์เองนะครับ จับจับอยู่เฮ้ยหัวร้อนกระแทกมากกว่าโต๊ะ ปักปักปัก ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเป็นไงครับ เซ็นเซอร์อาจจะเพี้ยนครับ แต่ TUF Gaming เอาขว้างจอจอแตกครับ เมาส์ไม่เป็นไรนะครับ ที่ว่ามาเนี่ยอย่าไปหาทำนะครับ TUF Gaming มี Military Grade แข็งแกร่งทนทานมาให้ ไม่ได้หมายความว่าจะเอาไปขว้างเล่น เอาคีย์บอร์ดมาฟาดกับขอบโต๊ะเล่นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เขาเอาไว้เผื่ออุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นขณะที่คุณเล่นเกมนั่นเอง ถ้ากรณีนี้เนี่ยถ้าเป็น TUF Gaming ก็สบายใจเรื่องอุบัติเหตุได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ 5 สิ่งสุดเจ๋งของ TUF Gaming ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยต้องถูกใจนะครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้ โน้ตบุ๊ก TUF Gaming เมนบอร์ด TUF Gaming การ์ดจอ TUF Gaming ถ้าอยากจะให้คอมคุณเนี่ยเป็น TUF Gaming ทั้งเซ็ตนะครับ นี่เลยครับเซ็ต Gaming Gear TUF Gaming ดูเข้ากันเข้ากัน แล้วก็ไม่ต้องจุกจิกเรื่องซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ Armoury Crate ซอฟต์แวร์เดียวจบปรับแต่งได้ทั้งตัวเครื่องเลยทีเดียว เป็นธีมเดียวกันดูแล้วสวยงามลงตัวลงตัวนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ TUF Gaming จาก ASUS ครับ วันนี้ผมตั้นใต้โต๊ะคอมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ได้ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย